สวัสดีจ้าแม่เจี๊ยบพะ มาสีข้าวนาแม่อ้อยเด้อจ้ามื้อนี้ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้าพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่เขามารับชมติดตามกำลังใจแม่เจี๊ยบเด้อจ้าในทุกๆวัน
แม่ยังได้เห็น สีหน้ายามากมากินข้าวกินข้าวแล้วมันก็น้ำมันเหมือน มันเดโซมันก็โต๊ะอีก พร้อมไปรถน่ะ
เมื่อยหาแล้วเด้อ
ใกล้สิข้านแล้วเจ้าหน้าสิเป็นนั่งกินเราได้มานี่
<laughs>
ใครดอกผู้หนึ่งบ่มาผู้หนึ่งมา ผู้ชาย
ผู้ชายหลายอยู่มื้อนี้
บ่เห็นบ่เคยมาสีขาวแซงเสีย
ไอ้เตี้ยบ้าน
บ่ทันเห็น
ไอ้เตี้ยบ่ติดงานใครอยู่
บรรยากาศสีข้าวพี่น้องวันนี้สีข้าวหน้าแม่ไหวคือเก่าไปเก็บเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเขาเบิ่ง เอาเตรียมพร้อมพนักงาน <laughs> พี่น้องพี่น้องมาสีข้าวช่วยกัน ร้านทุกปีที่แม่เจี๊ยบว่าไม่สีหรอกพี่น้องเพิ่นก็มันข้าวสุปีทั้งเอารถเกี่ยวทั้งคนเกี่ยว สีหลายรอบแล้ว หลายรอบแล้วจ้า อะไรกัน ประจำตำแหน่ง แล้วเขาแล้วก็ได้มาซอยกันหลายคนนี่จ้ะพี่น้อง เหลืออีกนิดเดียวแล้วพี่น้องเมื่อไรหมดแล้วจ้ะ ไปเก็บเก็บภาพบรรยากาศสีเขามาพี่น้องครับเบิ้ง มันโดนก็จะได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะถ้าพอเห็นหอดย่ำหน้าก็บ่เห็น ภาษีบ่โดนเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าเขาก็บ่หลายเนาะ แต่ว่าก็จะได้ยับไปกองนั่นนั่นจะเป็นข้าวเจ้าพี่น้อง ข้าวเจ้า พี่น้องเฮาลากลาหลายตามมาซอยกัน ความสาอิหยังก็บ่สู่เท่าความสามัคคีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคนอีสานเฮาจะเป็นแบบนี้อะจ้าซอยกัน คนละไม้คนละมือ ลง YouTube
ถ่ายถ่ายถ่ายไปลงยูทูบ เด็กน้อยเบิ่งดีดี
เอาเป็นเสร็จพี่น้อง มันเป็นเสร็จเป็นเสร็จ แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย แดดคัก แต่หมานนี่พี่น้องหมานทุกปีหมานทุกปีหมานทุกปี มาท่านแล้วจ้ะพี่น้องยังอีกอีแตกหนึ่ง เดี๋ยวกำลังถอยรถมาจ้ะพี่น้อง กำลังถอยมา เต็มเสียอยู่ปะเนี่ย อืมเสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้องบัดนี้ เขาก็ได้ซ้ำเก้าพี่น้องประมาณร้อยสามสิบกระสอบ เพิ่นเอาเทิงเพิ่นสีหลายเทื่อแล้วเด้พี่น้องสีหลายเทื่อแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็ รถเกี่ยวไปนำจ้ะพี่น้องอันนี้ส่วนน้อย เพิ่นมานมานพี่น้อง สองสามร้อยกระสอบปีแต่ละปี เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องหมานทุกปีโลดหน้าไม่อ้อยเนาะจ้ะ ล่าสุดแม่เจี๊ยบก็สิมานี่แหละตลอด ปีใดก็ได้มาซ้ำให้เพิ่นจ้ะพี่น้องบัดนี้ย่างเจ้าของจ้ะพี่น้องจะได้ไปสีจังเจ้าของ ปีนี้ก็บ่หมานดอกจ้ะพี่น้องเขาปิดแม่เจี๊ยบ เขาน้ำท่วมคือเก่าแต่ก็ว่าไข่ก็ปีไก่ เพราะว่ารถเกี่ยวไปแล้วนะจ้ะพี่น้อง แต่ย่างซุ่มเป็นฟอนจ้ะสิก็สิได้สีแบบนี้ละ เอาแม่เจี๊ยบขอฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศสีข้าวบ้านเฮา อีสานบ้านเฮา นานๆที่จะได้เบิ่งจ้ะพี่น้อง